ดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องadisornแฟมิลี่ครับ นี่คือไม้ไผ่ที่เราขอมาจากลุงศรีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ก็คือการขัดเหลาให้ไม้มันเกลี้ยงนะครับ ให้มันเอาตาไม้ออกนั่นเองนะครับ เป็นการขัดออกเหลาออกนะครับ ตรงพวกข้อต่อของไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวหาน้ำให้น้องกินก่อนนะฮะ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปเหลาเพื่อเตรียมไม้กันนะครับ ได้การ ได้การ
วางไว้เลย
เอากินแล้ว นี่ครับ ตรงบริเวณที่พี่หนูนาปลูกดอกไม้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเหยียบประจำนะครับ <laughs> เหยียบ เดินผ่านเหยียบตลอดนะครับ จะล้อมตรงนี้นะครับ ทำเป็นรั้ว ล้อมรั้วนะครับ นะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องadisornแฟมิลี่นะฮะด้วย สวัสดีทุกท่านนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ กับการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ เรากำลังจะทำรั้วนะครับ เหลาไม้นะครับ เอาตาไม้ออกนะครับ ส่วนที่มันไม่ค่อยสวยเราก็จัดการนะครับ จัดการลบเหลี่ยมออกนะครับ เดี๋ยวแอดตั้งค่ามือถือสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปทำ น้องอุตส่าห์มาช่วยนะครับวันนี้ ไม่งั้นไม่เสร็จเร็วขนาดนี้นะครับ ตัดไม้ไผ่คงยังไม่เสร็จนะครับ มีแต่ลำบักใหญ่นะครับ โอ้ แบบ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเอาใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ลุงซีจัดให้มีแต่ลำเป้งๆ นะครับ
โอ้ย เสร็จไปหนึ่ง
เออ เสร็จไปหนึ่ง เอาวางไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังเตรียมขึ้นไลฟ์อีกช่องหนึ่ง
โอ้ย แดด
เมื่อยก็พักก่อนเด้อ เข้าฮ่มก่อน เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ผมกะว่า อ้ายกะว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะ ก็เลย
เอาไฟคือดับเนี่ย
เพิ่นลืมปิดมั้ง พี่หนูนาเพิ่นลืมปิดไฟอะครับ ใต้ถุนบ้าน ฮะ พอดีน้องซอนเห็นพอดีนะครับนะ เดี๋ยวเรานี่แหละครับ เฮ็ดไป เฮ็ดไปเซาไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า ก็ทำไปเรื่อยๆ นะครับ อย่างน้อยๆ วันนี้ก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ ตามที่แอดอดิศรตั้งใจไว้ก็คือ อย่างน้อยๆ วันนี้อุปกรณ์ คือจะเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าช่วงเย็นเราก็มีงานปาร์ตี้นะครับ กะว่าต้องเผื่อเวลา กลับไปรับน้องนุกนะครับ แล้วก็ไปร่วมงานตอนเย็น ก็เลยกะว่าวันนี้อย่างน้อยๆ ได้อุปกรณ์มาเตรียมไว้นะ เพื่อที่จะได้ทำนะครับ ตอนนี้ก็แดดกำลังแรงนะครับ
เอาคุยต่อ เดี๋ยวจะไปเสร็จ
ครับผม อ่ะ เดี๋ยว ไปช่วยไปทำงานต่อนะครับ อึ๊บ มา ตอนนี้พร้อมลุยนะครับ พร้อมลุย มีแปดท่อนนะครับ ไม้แปดท่อน